ทำใจไม่ไหวเปิด 5 คู่รักดาราเลิกกัน แต่หลายคนอยากให้กลับมาคืนดีมากที่สุด หากพูดถึงคู่รักดาราหลายคู่ก็มีเหล่าแฟนคลับที่คอยสนับสนุนอยู่เป็นจำนวนมาก จึงไม่แปลกที่พอมีข่าวเลิกรากันไป แฟนๆก็มักจะทำใจไม่ไหว และอยากให้กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง งานนี้จะมีอดีตคู่รักคู่ไหนกันบ้าง มารับชมกันเลยค่ะอันดับ 5 นิวเคลียร์หรรษาและเพชรจ้าวิเชียร กลายเป็นเรื่องที่ช็อกวงการอย่างมากสำหรับทั้งสองที่ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์ เหลือไว้เพียงความเป็นเพื่อน และพ่อแม่ของน้องไทก้าเพียงเท่านั้น โดยให้เหตุผลว่าทัศนคติไม่ตรงกัน ทำเอาเหล่าเพื่อนพ้องในวงการเข้ามาให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ในขณะที่เราแฟนๆก็อยากให้ทั้งคู่นั้นกลับมาคืนดีกัน เพราะรู้สึกเสียดายช่วงเวลาที่ทั้งคู่ร่วมผ่านกันมา จนกว่าจะมาถึงจุดนี้นั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียว อันดับ 4 เตยจรินพรและอาเล็กธีรเดชสำหรับคู่นี้ที่ปิดฉากรักลงไปในปี 63 ก็ทำเอาแฟนๆนั้นเสียดายเป็นอย่างมาก เพราะถือได้ว่าเป็นอีกคู่หนึ่งที่หวานกันตลอด ทั้งคอยเซอร์ไพรส์กันไปมา แต่หลังจากที่ประกาศยุติความสัมพันธ์ และเหลือไว้เพียงมิตรภาพที่ดีนั้น ก็ทำเอาหลายคนไม่อยากจะเชื่อ เพราะช่วงแรกที่ทั้งคู่เปิดตัวคบกัน ก็เรียกได้ว่าโดนโจมตีอย่างหนัก แต่ทั้งคู่ก็จับมือฝ่าฟันกันมาได้ ซึ่งหลายคนที่เห็นความพยายามนี้ก็เรียกร้องอยากให้สาวเต้ยและหนุ่มอเล็กกลับมาคืนดีกันอย่างมากมายเลยล่ะค่ะ อันดับ 3 ปุกลุกฝนทิพย์และไม้ภัทรเดชคู่รักพนางที่ได้ประกาศปิดฉากรัก 6 ปีลงอย่างกระทันหัน หลังจากที่คุณแม่ของฝ่ายหญิงเข้ารับการรักษา โดยสาวปุกลุกให้เหตุผลว่าที่ต้องขอยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มไม้เพราะตนนั้นไม่อยากให้หนุ่มไม้ต้องไม่มีความสุข หรือเครียดกับเธอไปด้วย แต่หลังจากที่ประกาศเลิกรากันไปได้ไม่นาน คุณแม่ของสาวปุกลุกก็ได้จากไป ในขณะที่หนุ่มไม้ก็ยังดูแลเธออยู่ไม่ห่างทำให้เราแฟนๆนั้นเห็นถึงความห่วงใยของหนุ่มไม้และอยากให้ทั้งสองคนกลับมายืนเคียงข้างกันในฐานะแฟนเหมือนเดิมไม่น้อยเลยทีเดียว อันดับ 2 โบเมลดาและมิกทองระยะ คู่รักพนางอีกคู่ที่เลิกรากันไปอย่างกระทันหันเช่นเดียวกัน หลังจากที่ทั้งคู่ได้ unfollow IG กันไป ก็ได้ออกมาชี้แจงว่าได้ลดสถานะลงแล้ว ซึ่งหลายคนก็ต่างคาดเดาไปต่างๆนานา ถึงสาเหตุที่ทั้งคู่เลิกกัน ในขณะที่แฟนๆก็เสียดายและพร้อมใจ ขอให้ทั้งสองคนกลับมาคืนดีกันอีกครั้ง แต่ก็เรียกได้ว่าสาวโบนั้นเป็นสาวที่สุด strong ถึงขนาดออกมาบอกว่าให้แฟนๆนั้นต้องเข้มแข็ง แต่ล่าสุดทั้งคู่ก็กลับมา follow IG กันอีกครั้ง งานนี้จะกลับมา return กันหรือไม่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไป อันดับ 1 ซาร่าโฮเลอร์และเต้ยธโนไทย คู่รักสายเต้นที่ทำเอาช็อกวงการอีกคู่ เมื่อทั้งคู่นั้นได้ออกมาประกาศเลิกรากัน หลังจากคบหากันมานานถึง 14 ปี แถมหนุ่มเต้ยก็ยังเคยคุกเข่าขอสาวซาร่าแต่งงานไปแล้วอีกด้วย จึงทำให้หลายคนนั้นไม่คาดคิดว่าทั้งคู่จะตัดสินใจหยุดความสัมพันธ์นี้ลงได้ เพราะช่วงระยะเวลาที่คบกันก็ถือว่านานอย่างมาก เล่นเอาแฟนๆใจหายและยังคงอยากให้ทั้งคู่กลับมาคืนดีกัน แต่สาวซาร่าก็ออกมาประกาศชัดเจนว่าโอกาสที่จะกลับมา return นั้นมีน้อยมากนั่นเอง